สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอังคารแรม 5 ค่ำ เดือน 8 ปีมะเสงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทยโดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งปปช.รับคำร้องฐานฝ่าฝืนมาตรฐานด้านจริยธรรม วันนี้จะเป็นดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ 15 กรกฎาคม 68 นายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรยื่นขอขยายเวลาในการส่งเอกสารคำร้องชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดี ถูกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวยื่นคำร้องขอถอดถอนออกจากตำแหน่งกรณีคลิปหลุดกับผลสมเด็จฮุนเซนนะครับหลังจาก <coughs> ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ส่งเอกสารภายใน 15 วันจากวันที่ศาลรับคำร้องเมื่อ 1 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ 16 นี้นะครับเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในการต่อสู้ของผู้ถูกร้องและผู้ร้องที่สามารถขยายเวลาในการนำส่งเอกสารต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ปมคลิปหลุด <coughs> สมเด็จฮุนเซนไม่ใช่มีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นสวได้ยื่นคำร้องแบบคู่ขนานโดยยื่นไปที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ควบคู่ไปด้วยและเมื่อ 14 กรกฎาคม 68 การประชุมคณะกรรมการปปช.ที่ประชุม <coughs> มีมติเอกฉันท์รับคำร้อง <coughs> แต่งตั้งองค์คณะไต่สวน คุณแพทองธารชินวัตรตามคำร้องของสวที่ยื่นเอาผิด ฐานฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมเท่ากับว่านายกอุ๊งอิ๊งโดนรุกฆาตแบบคู่ขนานในคดี คลิปหลุดทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญและปปช.บวกทั้งยังมีคดีถูกกล่าวหาในสถานีตำรวจต่างๆร่วมอยู่ด้วยดาบแรกหากไม่รอดที่ศาลรัฐธรรมนูญจะหลุดตำแหน่งนายกจะมีชนักติดหลังฝ่าฝืนจริยธรรมโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตยกเว้นชิงลาออกก่อนคำวินิจฉัย <coughs> ดาบ 2 ปปช.ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเอาผิดคดีไปที่ศาลฎีกาแล้วโดนตัดสินว่ามีพฤติการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเช่นเดียวกับ ตามรอยของคุณเอ๋ปารีนาไกรคุปช่อพันนิกาวานิชเป็นต้นขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเกิดวันที่ 21 สิงหาคม 2529 ตรงกับวันพฤหัสแรม 2 ค่ำเดือน 9 ปีขานอายุปัจจุบันคือ 38 ปี 10 เดือนกับ 25 วันในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งช่วงอายุ 38 ย่าง 39 เนี่ยคือก่อนครบวันเกิด 21 สิงหาคม 68 จะมีปัญหาเรื่องงานไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกตามช่วงอายุจรช่วงก่อนมันเกิดเป็นช่วงที่เข้าเขตอันตรายด้วยมีเกณฑ์เสียหายหลายจุดกรณีคลิปหลุดจากสมเด็จฮุนเซนส่งผลให้นายกอุ๊งอิ๊ง ต้อง <coughs> ขออภัยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหากมองข้ามช็อตอนาคตของนายกอุ๊งอิ๊งกันนะครับ ช่วงอายุ 39 ย่าง 40 คือตั้งแต่สิงหา 68 ถึงสิงหา 69 บริวารในทางทักษะกระทบหินะมีเรื่องของความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในดวงชะตาของชีวิตอุตสาหะไปกระทบอริและพยะรวมทั้งหมาบาดในอังควิชาจะมีความยากลำบากในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเรื่องเลวร้ายต่างๆอันเกี่ยวข้องกับคดีความ จุดที่สร้างความเสียหายหนักสุดในช่วงอายุจรนี้ก็คือราหูนั้นเป็นกาลกินีไปกระทบหินะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความความไม่เป็นมงคล โอกาสที่จะแพ้คดีหรือแม้กระทั่งมีเกณฑ์ติดคุกติดตารางเป็นไปได้สูงยิ่งและในดวงชะตาช่วงอายุจรนี้ด้วยสีนั้นไปกระทบมรณะและนาวังในอังควิชามีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศร่วมอยู่ด้วยถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งช่วงอายุ 38 ย่าง 39 คือก่อนครบวันเกิด 21 สิงหา 68 เป็นช่วงที่เข้าเขตอันตรายด้วยมีเกณฑ์เสียหายหลายจุดมีปัญหาเรื่องงานไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกหากมองข้ามช็อตช่วงอายุ 40 ขออภัยฮะ 39 ย่าง 40 คือตั้งแต่สิงหา 68 เป็นต้นไปจนถึงสิงหา 69 จะมีเรื่องของความเลวร้ายความไม่เป็นมงคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องในดวงชะตาของชีวิตนะครับจะมีความยากลำบากในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเรื่องเลวร้ายต่างๆอันเกี่ยวข้องกับคดีความจุดที่สร้างความเสียหายหนักสุดในช่วงอายุจรนี้ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคดีความความไม่เป็นมงคลโอกาสที่จะแพ้คดีหรือแม้กระทั่งมีเกณฑ์ติดคุกติดตารางเป็นไปได้สูงยิ่งและในดวงชะตาช่วงอายุจรนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศร่วมอยู่ด้วยท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรสุดท้ายปลายทางมีทางเลือกอยู่2แนวทางก็คือติดคุกติดตารางหรือไม่ก็เดินทางต่างประเทศ ผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่าง 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้ง2ข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 0811599996 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ของทุกวันค่าบูชาครูก็ 1,000 บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า400คู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ